ก็สวัสดีนะครับวันนี้นะครับวัน พุธที่ 30 กันยายน 2563 นะครับวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันนะครับ วันนี้เกี่ยวกับ EP 10 นะครับ เกี่ยวกับ โรคไตนะครับหรือว่าเกี่ยวกับก้อนไทรอยด์นะครับ ก็เข้ามาแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับก้อนไทรอยด์นะครับวันนี้ คืออะไรนะครับทุกคนก็ทราบอยู่แล้วนะครับ ส่วนมากแล้วนะครับไทรอยด์ผู้หญิงจะเป็นมากกว่าผู้ชายนะครับก้อนไทรอยด์นะครับคืออาการบวมนะครับในส่วนหนึ่งของต่อมไทรอยด์นะครับก้อนอาจจะเป็นนะครับของแข็งหรือเต็มไปด้วย ของเหลวหรือเลือดนะครับ คุณอาจจะมีก้อนไทรอยด์เพียงก้อนเดียวหรือหลายก้อนนะครับแล้วแต่บุคคลเนาะส่วนก้อนของไทรอยด์นะครับเป็นเรื่องปกติและส่งนะครับผลกระทบต่อผู้หญิงมากกว่าผู้ชายถึง4เท่านะครับไฮโปไทรอยด์คืออะไรไฮโปไทรอยด์คือเมื่อต่อมไทรอยด์ของคุณสร้างฮอร์โมนไทรอยด์ไม่เพียงพอเรียกอีกอย่างว่าไทรอยด์ไม่ทำงานนะครับสิ่งนี้จะทำให้การทำงานหลายอย่างของร่างกายช้าลงเช่นการเผาผลาญ ของคุณนะครับสัญญาณและอาการของไฮโปไทรอยด์อาการของภาวะพร่องไทรอยด์นะครับทำงานช้ามักเกิดขึ้นในช่วงหลายปี นะครับในช่วงแรกคุณอาจรู้สึกเหนื่อยและเฉื่อยชานะครับในภายหลังคุณอาจมีอาการและอาการแสดงอื่นๆของการเผาผลาญนะครับที่ช้าลงได้แก่ ลองสังเกตดูนะครับจะรู้สึกหนาวเมื่อคนอื่นไม่ทำนะครับแล้วก็ท้องจะผูกนะครับกล้ามเนื้ออ่อนแรงน้ำหนักขึ้นแม้ว่าคุณจะไม่ได้กินอาหารมากขึ้นก็ตามนะครับปวดข้อหรือกล้ามเนื้อรู้สึกเศร้าหดหู่และก็รู้สึกเหนื่อยมากนะครับตัวซีดผิวซีดและก็แห้งนะครับผมแห้งและก็บางนะครับอัตราการเต้นของหัวใจช้าลงนะครับเหงื่อออกน้อยกว่าปกติใบหน้าจะบวมและก็เสียงจะแหบนะครับเลือดออกมานะครับก็คือจะมากกว่าปกตินะครับนอกจากนี้คุณยังอาจมีระดับนะครับ LDL สูงหรือคอเลสเตอรอลนะครับซึ่งสามารถเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจตามมาได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเรารีบรักษานะครับก่อนที่อาการจะลุกลามขึ้นนะครับสำหรับคุณผู้หญิงนะครับจะเป็นมากกว่าคุณผู้ชายนะครับสำหรับโรคไทรอยด์เรามีสมุนไพรนะครับมาแนะนำนะครับด้วยประสบการณ์ที่ จัดสมุนไพรให้ผู้ป่วยนะครับ หายมาหลายท่านแล้วนะครับ วันนี้ขอแนะนำสมุนไพรนะครับ ช่วยรักษาไทรอยด์นะครับ สนใจสั่งซื้อได้นะครับที่ 084 นะครับ 749 2667 นะครับ แต่ละเคสนะครับที่เคยจัดได้ประมาณ 3 ชุดถึงจะหายนะครับ เราขายอยู่ชุดละ 1,000 บาทนะครับ เก็บปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาท หรือท่านใดจะสั่งทีเดียว 3 ชุดก็ 3,000 นะครับ เก็บปลายทางก็ 3,050 บาท สนใจสั่งซื้อได้ที่ไหนครับที่ 084 749 2667 นะครับ ก็ฝากEP 10 ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ